สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมคันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา Wildtrak นะคะ ที่หลายคนตามหานะคะ บอกเลยว่ามีคันเดียวนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีส้มเป็นสีพิเศษเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ราคาจะเท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดไปดูเลยค่ะ มาค่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจองก่อนได้รถก่อน จองก่อนคว้าก่อนนะคะ ได้คือบอกว่าบอกเลยว่าได้ทั้งรถราคาพิเศษได้ทั้งรุ่นพิเศษที่ไม่มีผลิตแล้วนะคะ มามาตัวนี้ค่ะ ด้านหน้าคืออย่างที่ลุงบอกไปเลยนะคะ การตกแต่งนะคะคือ Wildtrak นี่แหละนะคะ แล้วเป็นสีที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ การตกแต่งนะคะเป็นสีเทากาไฟแทบทั้งคันเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ multi-reflector แบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะลุงจะมารีวิวคันนี้แค่บอกให้รู้ว่ารถเกียร์ธรรมดาเนี่ยยังมีอยู่เท่านั้นเองนะคะอ่ะไฟหน้า multi-reflector มีไฟ daytime นะคะลำแสงสีขาวนั่นเองนะคะ มีกระจังหน้าแบบนี้นะคะ มีฟอนต์ FORD แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างมีการตกแต่งสีโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานห่วงลากจูงมีให้สองห่วงนะคะ นี่คือหน้าตาของตัว Wildtrak หก สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ อ่ะมันมีคันเดียวลุงก็เลยจะอ่ามาหลักๆเลยนะคะ จะมาแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็แจ้งว่ามีรถนะนั่นเอง ใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตามหานะคะสปอร์ตเนี่ยสปอร์ตสี่คูณสี่ที่หลายคนตามหานะคะ ตัวเนี้ยออปชั่นนะคะ เหนือกว่าสปอร์ตนะคะ แต่ราคาใกล้เคียงกันหักส่วนลด หนึ่งแสนแล้วใกล้เคียงกันเลยนะคะอ่ะช่วงล่างนะคะ จะเป็นอ่าไปไหนละนี่นะคะปีกนกอิสระสองชั้นเสริมนะคะเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่าดิสเบรกสี่ล้อนะคะล้อแม็กขอบสิบแปดจากโรงงานยางกู๊ดเยียร์นะคะนี่นะคะยางสองห้าห้านะคะหกห้า อาร์ สิบแปดนั่นเองนะคะแม็กลายหล่อๆสีเทาแบบนี้นะคะอ่ะช่วงล่างเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุ้มล้อนะคะนี่นะคะ สามารถเอาไปใส่แม็กนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสนเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ส่วนลดเงินดาวก็ได้หรือไปเป็นชุดแต่งก็ได้นะคะอ่ะนี่นะคะ มีซุ้มล้อมาให้ สาม นิ้วนะคะ แก้มข้างระบายความร้อนค่ะ แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม นะคะ พรมไฟฟ้าหน้าเครื่องค่ะ ตัวนี้ก็กระจกนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าการตกแต่งสีเทากาไฟ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะคะ บันไดมาจากโรงงานค่ะ ประตูเป็น smart keyless นะคะ เปิดปุ๊บนะคะเขาเรียกว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ สอดมือเปิดได้เลยนะคะ ด้านบนราวหลังคาที่มาจากโรงงานนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ จะมีช่องตรงว่างตรงนี้นะอ่า รับน้ำหนักได้นะคะ แปดสิบ กิโลขณะรถวิ่งนะคะ ขณะรถจอดได้ สองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะสำหรับ signature ในรุ่นนี้เลยนะคะคือ roll bar หรือว่า sport bar คู่แบบนี้นะคะสี two-tone นะคะ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งเส้นค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ช่วงล่างค่ะแหนบแผ่นบางนะคะ สี่เส้นตรงนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะอ่ะบันไดท้ายมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับไฟท้ายนะคะอ่าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ก็ ตกแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ กันชนท้ายค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สีเทากาไฟอย่างที่ลุงบอกไปเลยนะคะ การตกแต่งสีเทากาไฟค่ะไม่ว่าจะเป็นรถสีอะไรนะคะ สีส้มนี่นะคะหล่อมากๆเลย แล้วก็โลโก้ค่ะมีกล้องกะระยะจอดให้เรียบร้อยค่ะทำงานควบคู่กับหน้าจอ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาคือจากรุ่นอื่นนะคะ ล็อกฝาท้ายนะคะ ล็อกฝาท้ายจะมีมาให้ในรุ่น Wildtrak ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ตัวนี้ถ้าถ้ายังผลิตอยู่ก็เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ไฟเบรกรุ่นที่สามค่ะ ฝาท้ายเป็น Easy Lift หรือว่าฝาท้ายผ่อนแรงนะคะแล้วก็กระบะ liner เนี่ยเขาติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ มีช่องชาร์จไฟให้สองช่องเช่นกันนะคะ เหมือนตัวท็อปเลยนะคะอ่าตัวนี้ก็มีปลั๊กสามตาก็เสียบได้นะคะ ไฟนะคะก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ ใช้งานได้เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ คันนี้เอาแบบรวดรัดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่หมดแล้วนะคะ อ่ะสำหรับภายในนะคะ ต้องบอกคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับหกระดับนะคะ ปรับเขาเรียกว่าอ่านั่นแหละนะคะ แล้วก็กุญแจนี่นะคะ กุญแจนะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมทเหมือนกันมีให้ทั้งสองดอกเลยนะคะ ไหนอะ อ่ะเปิดไฟห้องโดยสารนิดนึงก่อน มาที่พวงมาลัยก่อนนะคะพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนัง อย่างที่ลุงบอกไปนี่ตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าให้ option มาเต็มนะคะ เบาะหนังนะคะ ก็เดินด้ายสีส้มนะคะ ปั๊ม Wildtrak นะคะพวงมาลัยนะคะ เดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะคะ หุ้มหนังมาเรียบร้อยเลย การตกแต่งคอนโซลน่าสังเกตดูนะคะ นี่นะคะ หุ้มหนังนะคะ เป็นหนังกลับสีดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ มี cruise control ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขวามือก็เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ ก็คือควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ กดหนึ่งทีหน้าจอจะขึ้นแสดงผลแบบนี้นะคะ เป็นภาพสีภาษาไทยภาพ multi-reflector แบบนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่า ไม่ใช่ multi-reflector จะบอกว่าดิจิตอล <laughs> ภาพสีดิจิตอลแบบนี้นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ แจ้งผลการใช้งานของตัวรถทั้งหมด หน้าจอนะคะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็สามารถ touch screen ใช้งานได้เลย ปกติสั่งงานผ่านมือถือได้นะคะ แต่ต้องเชื่อมต่อระบบ Ford Pass ค่ะ ตัวนี้เป็น Sync โฟร์ นะคะ แล้วก็แท่นชาร์จไร้สายหรือว่า Wireless Charger ค่ะ มีไฟ Ambient Light สีฟ้าตกแต่งภายในให้ด้วยนะคะ หัวเกียร์ค่ะ เป็นหัวเกียร์แบบสั้นนะคะ ตัวนี้ก็หก speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ก็ยกขึ้นนะคะ ใส่เกียร์ R นะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นไฟฟ้าช่องชาร์จช่วงช่องวางแก้วนะคะ โหมดการขับขี่มีสี่โหมดค่ะนี่แล้วก็ ที่วางของนะคะ ที่วางพนักแขนนั่นเองนะคะ ก็ภายในจะเป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ช่องชาร์จไฟไม่ใช่ช่องชาร์จไฟ ช่องต่อกล้องหรือว่า เขาเรียกว่า ยู เอส บี หรือว่าต่อก็บันทึกนะคะเออนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างมากนะคะมิติตัวรถ ห้าจุดสาม เมตรเลยนะคะไปะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ปรับพับเลนไฟฟ้านะคะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครอยากได้ส่วนลดพิเศษก็ทักเข้ามานะคะ หรือว่าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคันนี้อย่างที่ลุงบอกมีคันเดียวเท่านั้น ใครจองก่อนได้ก่อนตอนนี้ก็ทยอยขายหมดแล้วนะคะรถราคาพิเศษใครที่จะใช้รถเลยนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ